ไปดูทีมจากเวลส์กันบ้างครับแต่ว่ายังอยู่ในแชมเปี้ยน,น,นอังกฤษคาร์ดิฟฟ์ซิตี้เจอกับนอตติงแฮมฟอร์เรสต์คาร์ดิผลงานยอเดเยี่ยมครับเดี๋ยวนี้แล้วเกือบจะได้ประตูขึ้นนำครับมาจ่า,จายทะลุช่องหากเป็นเดียวครับ แล้วปีเตอร์วิดดิงแฮมเปิดมาโจเมซันโมงครับได้ประตูนำ1-0นาที70แล้วก็เกือบจะตีเสมอได้ครับ แอนเดอร์นขึ้นโมงครับแต่ว่าไม่เข้าคาดิเก็บ3แต้มครับนำหนึ่งโซนฟอร์เรสเริ่มแย่อย่างรุนแรงแล้วนะครับทีมของคอทริลตกไปอยู่ที่20ของตารางครับเราต้องพยายามทำประตูให้ได้หากว่ามีโอกาสครับ t a ค e e v e r ร c h a n c ัเราน่าจะตีเสมอได้ครับสุดท้ายทำไ